30 คัน 30 เครื่องกับเจ้าตัว MSRT ครับผม สวัสดีครับอยู่กับเกนะครับผม แน่นอนครับ MSRT ครับ ไม่มีที่ไหนอีกแล้วนอกจาก RMA ของเรา Ford RMA พระราม 5 นะครับผม มีแค่ 30 คันเท่านั้นนะครับ30 คันเนี่ยครับ มีโปรพิเศษให้ด้วยนะ ส่วนลด 90,000 บาท รับไปจุกๆเลย หรือจะรับเป็น iPhone 17 Pro Max ไปก็ได้นะครับผม หรือจะเอาทั้ง 2 อย่าง เดี๋ยวผมทำให้ครับ แน่นอนครับ MSRT นะครับ เป็นรถกระบะทางเรียบนะครับ รถกระบะทางเรียบเขาเรียกว่ารถซิ่งดีกว่ารถซิ่งนะครับที่เขาได้ออกแบบมาให้ขับในถนนทางเรียบนะครับ เป็นรถกระบะ performance สูงนะ เครื่องยนต์นะครับเป็น V6 นะครับผมเครื่องยนต์ V6 นะครับ250 แรงม้านะครับแรงบิดก็เหลือๆนะครับผมขับ 4 นะครับผมตัวนี้นะครับอัตราการกินน้ำมันเนี่ยก็ต้องยอมนะครับ เพราะว่าด้วยความแรงและก็ความเร็วของเขาเนี่ยครับมันก็ต้องมาพร้อมกับการสิ้นเปลืองแน่นอนครับการสิ้นเปลืองเนี่ยก็ใช่ว่าจะสิ้นเปลืองเยอะนะครับ มันจะอยู่ที่ประมาณ 11-12 กิโลลิตรได้นะครับผม ช่วงล่างนะครับเขาปรับเปลี่ยนมานะครับผมเป็นช่วงล่างที่แบบว่าเข้าโค้งได้หนึบขึ้นนะครับผมเข้าโค้งหนึบขึ้นนะครับ เพราะว่ามันเป็นรถกระบะที่โหลดเตี้ยนะครับผม รถกระบะที่โหลดเตี้ยเนี่ยครับหน้าตาของเขาเนี่ยครับแปลกแล้วก็ดูโดดเด่นเช่นกันนะครับผม เป็นฟอร์ดตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นสีน้ำเงินดำแล้วก็ตัดตัวอักษรสีขาวนะ แล้วก็มีตัวรุ่นของเขาเลยครับเป็น MSRT นะครับผมกระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าแบบใหม่เนาะเขาเรียกว่ากระจังหน้าที่แบบลู่ลมมากขึ้นนะครับระบายอากาศได้ดีขึ้น แล้วก็เป็นเขาเรียกว่า aerodynamic อะครับไม่ต้านลมนั่นเองนะครับผมเรามาดูสเปคของล้อเขาดีกว่าครับว่าล้อเขาจะเป็นแบบไหนรูปทรงสวยงามไหมนะครับจริงๆตัวนี้นะครับเปิดตัวมาได้ประมาณสักเกือบปีแล้ว ยอดขายก็ถือว่าสุดยอดจริงๆนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เหลือแค่ 30 คันเท่านั้นจริงๆนะครับโปรโมชั่นดีๆนะครับเรามาดูด้านข้างของเขาเนี่ยครับล้อสเปคล้อนะครับล้อกับยางของเขาเนี่ยครับยางจะเป็น หน้ายางของเขาเนี่ยครับจะเป็นหน้ายางแก้มยางโทษทีแก้มยางนี่45นะครับหน้ายางก็275นะครับในแบบนี้นะครับก็จะอยู่ที่ล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กขอบ 21 นะครับล้อแม็กขอบ 21 มาพร้อมกับล้อแม็กแบบ two-tone นะครับผมล้อแม็ก two-tone ล้อแม็กอัลลอยแบบเบานะครับผม มาพร้อมกับดิสเบรกที่หนึบแล้วก็แน่นดีนะครับ ช่วงล่างก็ ถ้าใครได้ขับได้ทดลองขับแล้วอ่ะเวลาเข้าโค้งเนี่ยมันจะไม่มีการหลุดโค้ง มันจะยึดเกาะถนนได้ดีมากเลยนะครับผม ถือว่าออกแบบได้ดีนะครับ รุ่นนี้นะครับเป็น MSRT นะครับ เรามาดูด้านข้างนิดนึงว่า ตรงขอบประตูเนี่ยครับเวลาเปิดประตูเนี่ยครับมันมีบันไดที่ซ่อนอยู่นะครับผมเนี่ยเวลาเปิดประตูครับบันไดเขาจะเปิดออกมาอย่างนี้เลยนะครับบันไดเขาจะพับแบบนี้เลยนะครับผมเป็นรถกระบะที่ ตอบโจทย์อีกเช่นกันนะครับผม ด้านในของเขานะครับก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับผมนี่ เบาะลายเบาะก็จะเดินได้สีน้ำเงินนะครับผมตัวนี้เป็นลายเบาะสีน้ำเงินพวงมาลัยเขาก็จะเป็นมีลูกเล่นสีน้ำเงินด้วยนะพวงมาลัยเขาจะเป็นแบบ หนังนุ่มนะครับผมระบายความร้อนนะครับเป็นหนังที่แบบว่าจับแล้วกระชับมือนะครับผม เป็นเกียร์ e-shifter นะครับเป็นเกียร์ e speed เกียร์10 speed นะรุ่นนี้นะครับผมสวยงามนะครับภายในดูหรูหรานะครับผม เรามาดู ดีกว่าด้านหลังกันนิดนึง ด้านหลังนะครับด้านหลังเขาก็จะเป็นไฟท้ายแบบ พี่รุ่นใหญ่เลยเป็นไฟท้ายแบบ Raptor เขาเรียกว่าเป็นไฟท้ายแบบ Full LED นะครับผมมาให้แบบนี้เลยสวยงามนะครับเป็นไฟท้ายแบบสวยงามนะครับมี blind spot มาให้นะผม บั้นท้ายตรงเขาเรียกว่าตรงเหยียบ กันชนท้ายดีกว่ากันชนท้ายเนี่ยครับก็จะออกแบบมาอีกแบบนึงนะออกแบบมาให้ไม่ให้ต้านลมนั่นเองนะครับออกแบบมาให้แบบ aerodynamic ที่แบบมันไม่ต้านลมอ่ะก็คือแบบลมมัน flow ได้ดีนะครับผม มันเป็นรถกระบะทางเรียบเป็นรถแข่งนั่นเองแหละนี่ครับอีกอันนึงเลยก็คือตูดเป็ดอ่ะภาษาบ้านๆเลยตูดเป็ดนี่สวยงามนะตรงนี้นะครับใส่เข้ามาครับก็คือให้มันแบบ ต้านลมไม่ให้ต้านลมนะครับก็คือให้มันแบบลู่ลมว่างั้นเถอะรุ่นนี้เขาเอามาไว้ขับซิ่งแล้วก็ขับแรงนะครับผมลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจโปรโมชั่นดีๆ30 คันนะครับแล้วก็รับ iPhone คันละเครื่องเลยดีกว่าโอเคคันละเครื่องนะครับผมเดี๋ยวผมทำให้นะครับพร้อมโปรโมชั่นส่วนลดสุดพิเศษนะครับ 90,000 บาทนะครับหรือจะรับ iPhone 17 Pro Max รุ่นใหม่ล่าสุดนะทักมานะครับ 0954494533 กับเก๋นะครับ สวัสดีครับ